สวัสดีครับผม สวัสดีครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้มาพบพ้อครับผมบ่าวน้อยนกเขาใหญ่เมืองหนองคายเราครับผม นี่ก็เป็นวันหยุดครับ วันอาทิตย์ เลยออกมาต่อนกครับผม มาหมายแถวๆบ้านครับมื้อนี้ เอาเจ้ามนต์แคนออกมาครับผม นกฝึกคือเก่าครับผม ตอนนี้ก็มากับเจ้ากำไล ต่อหลักคือเก่าครับผม มื้อนี้ออกมาแต่เช้าเลยครับผม มื้อนี้เสียงนกก็ขันดีอยู่ครับผม ดีเท่าไหร่แล้วครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ดีเท่าไหร่แล้วครับผม เอาครับพี่น้องมา นี่ครับ มากับเซียนน้อยเฮาครับ เซียนนะโมน้อยครับ
ครับ
ครับผม วันนี้หยุดบ่ลูก
มื้อนี้หยุดครับ
วันนี้วันอาทิตย์หยุดเนาะ ก็เลยพาเพิ่นออกมานำครับ พาเพิ่นมาเลาะเบิ่งไม้ครับ เซียนนะโมสิใส่ต้นใดดีเฮามื้อนี้
โอ้โห
เนี่ยเบิ่งดูต้นใดเหมาะ เซียนนะโมเบิ่งไม้ก่อนครับผม ตื่นนอนมาก็เลยพามาแต่เช้าครับ เซียนนะโมกำลังอ่านถิ่นนกอยู่ครับผม ต้นปุ้นบ่ลูก เซียนนะโมอ่านถิ่นนกครับ ต้นใดดีว่าซั่นเพิ่นว่า สิหมานเพิ่นว่า เดี๋ยวสิพาเซียนนะโมไปใส่ครับ เดี๋ยวสิเอาบักมนต์แคนครับพี่น้อง ใส่หั่นก่อนครับ เนาะ เซียนนะโม มนต์แคนมาใส่นั่นเนาะ ไปลูกไป ถือนกไป ถือนกกับแม่สาวเด้อ สาวใหญ่ลูก นี่ มนต์แคน ไป ตามเซียนนะโมเข้าไปครับพี่น้อง ยังพี่ลูก นกตามเซียนนะโมเข้าไป ตามเซียนนะโมไปใส่ครับ ฝนตกครับเมื่อคืนพี่น้อง ฝนตกดีครับช่วงนี้ แฉะๆ จังหน่อยครับ ก็พี่น้อง โอ้ บ้านเฮาครับ เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง แฉะๆ นี่ครับพี่น้อง สิใส่แถวนี้นะครับ นี่ละ เบิ่งไว้แถวๆนี้ครับพี่น้อง นะครับผม นกขันหลายครับพี่น้อง อู้ เป็นตัวขันนวลๆ ครับ เอาพี่น้อง ใส่เจ้ามนต์แคนไว้นี่ครับ ต่ำๆ ครับ 1 2 3 เมตรครับผม นี่ใส่ไปต้นสักเลยครับผม ต่ำนี่ครับ มาตามลุ้นว่าสิเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวนะโมน้อยหางยางไปแล้วครับพี่น้อง อ่ะ ใส่เจ้ากำไลต่อครับ เอาครับผม ใส่เบิดทางการแล้วครับผม นี่เจ้ากำไลครับ อยู่ฝั่งนี้ ตีตะไลมาทางนี้ครับพี่น้อง นี่ตีตะไลขึ้นมาทางนี้ครับ ตอนนี้เจ้ามนต์แคนกำลังขันครับผม ขันแล้วครับผม ดูนะครับ ตัวนี้มันจะมีเสียงไงคือยังหลิ่วตันครับพี่น้อง มานั่งฟังอยู่สองรอบแล้วครับ เลยลองมาใส่เบิ่งครับ เอา ต้องมาตามลุ้นนำกันครับ ว่าสิเป็นยังไงครับผม มาสองตัวสิมีแต้มบ่ครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเรื่อยๆ นะครับผม บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ โอ้ น้อง โอ้ มนต์แคนดึงประมาณเกือบ 20 นาทีเลยครับผม ยังบ่ลงเลยครับ มันเข้าสองโตครับพี่น้อง ตัวหนึ่งครับ นี่ครับ น่าจะเป็นตัวแม่ครับ ตัวอยู่กลางๆ ต้นเนี่ยอาจจะเป็นตัวผู้ครับ บักสองกุกตัวนั้นแน่ๆ เลยครับ แต่ว่ามนต์แคนเฮ็ดดีครับผมมื้อนี้ เฮ็ดแบบนี้ก็ โอ้โห อยู่กับผมไปอีกยาวเลยครับ ลีลามื้อนี้ครับ สุดยอดเลยครับ ดึงนกป่ายังบ่เซาหยุดเลยครับผม โอ้โห สุดยอดเลยครับ เจ้ามนต์แคน บ่รู้ว่านกป่ามันทนได้จั่งใดครับ มนต์แคนเรียกขนาดนี้ ดึงขนาดนี้ครับ โอ้ นกต่อผมเล่นส่ำนี้ผมดีใจแล้วครับ บอกเลยครับ อยู่กับผมไปอีกยาวเลยครับ ถ้ามื้อนี้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ ถือว่าเจ้ามนต์แคนเล่นดีครับผมมื้อนี้ ประทับใจสุดๆ เลยครับมื้อนี้
เอาครับพี่น้อง แต่เอานกลงแล้วครับผม พัก เจ้ากำไรครับตัวนี้ บ่มีนกป่าเข้ารวมเลยครับ ได้ลุ้นกับเจ้ามนต์แคนครับพี่น้อง โอ้ย คนมาเลี้ยงงัวครับพี่น้อง นี่ อยู่นี่ นกอยู่นี่ เจ้าพ่อว่านกป่าคือบินออก น่าเสียดายครับพี่น้อง โอ้ย ว่าซั่น เจ้ามนต์แคนผมน่าจะเก็บเชลยแต้มที่ 3 ของเขาได้อยู่ครับ เพราะว่าดึงดีครับ มามื้อนี้เฮ็ดดีครับ เจ้ามนต์แคนครับผม อยู่กับผมไปอีกโดนเลยครับ นกตัวนี้ เฮ็ดแบบนี้ครับ ถูกใจผมอยู่ครับ นกตัวนี้ เลยเอาลงมาพักกินเหงื่อครับผม เจ้ากำไรก็ขันว่าซั่นครับ ว่าอยู่นกป่าคือบ่เข้าหาเจ้ากำไรครับ นี่เด้คนนั่งอยู่ใกล้ๆ มันนี่ครับ โอ้ คนมาเลี้ยงงัวครับผม เลยฝึกเขาครับ หัดให้เขาลงหากินเป็นครับ หากินเบิ่ง จิกกินเล่นครับ ฝึกความคุ้นเคยนำครับผม เอ้า หมายแรกก็พลาดแล้วครับผม หมายที่สองนี่สงสัยจะได้เอาเจ้ามนต์แคนไปตัวเดียวครับ เพราะว่าต้องลากยาวเขาจักหน่อยครับ ให้เขารู้ครับผม มื้อนี้ต้องลากเจ้ามนต์แคนครับผม เดี๋ยวเจ้ากำไรนี่เดี๋ยวอาจจะเอาไปเก็บไปบ้านแล้วครับผม เพราะว่าเขาฮู้งานแล้วครับ ออกลากได้เบิดมื้อครับ เจ้ากำไร ว่านกมัน 2 ปีกว่าแล้วครับผม เจ้ามนต์แคนก็ได้ปีกว่าๆ ครับ ประมาณปี 6-7 เดือนครับ เดี๋ยวพักนกก่อนครับผม หมายต่อไปก็ที่เป็นลงไปไกลครับผม หมายต่อไปครับ พุ้นนะครับ ไปข้างล่างๆ พุ้นแล้วครับผม เหลือไปตัวเดียวครับผม เอาครับพี่น้อง เป็นค่อนแลงแล้วครับผม ตอนนี้เป็นเวลา 17 นาฬิกาครับผม มื้อนี้เอาเจ้ามนต์แคนมาลากยาวเลยครับ ห้าไม้ครับผมทั้งหมด ได้ลุ้นอยู่สองไม้ครับผม ไม้แรกก็ ได้ลุ้นอยู่ครับผม แต่ว่าก็บ่ได้นะครับ ไม้ที่สองครับ นกป่าเข้ารวม เจ้ามนต์แคนครับผม แต่ว่าคนดันมาเลี้ยงงัวพอดีอยู่ใต้ต้นมันครับ นกป่าก็เลยบินออกไปครับผม ครับ ไม้ที่สามก็เลยเอามาหน้าครับผม มาไกลครับ ขึ้นต้นแรกเลยครับผม ก็เล่นดีครับ ไม้ที่สามก็เล่นดีครับ ดึงนกป่าว่าซั่นครับ ไม้ที่สี่ก็ดรอปลงมาอีกหน่อยหนึ่งครับ ก็บ่ปานใดครับ นี่ครับ ไม้ที่ห้าครับ ไม้ที่ห้า ไม้ขันอยู่ครับตอนนี้ โยนครับ นกฝึกของผมอีกตัวหนึ่งครับ ทรงสิอยู่กับผมอีกยาวนะครับ นกตัวนี้ มีอ่างพร้อมครับพี่น้อง กลายเป็นมีอ่างครับ หนึ่งคำครับ เอาเป็นว่าก็สรุปคลิปแล้วครับผม มื้อนี้หาไม้บ่ได้ครับผม เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับผมบ่าวน้อยนกเขาใหญ่เมืองหนองคายครับ ครับผม คลิปหน้าคลิปในสิไปต่อไส ครับผม ถือว่าเป็นดีครับ